ญาแตนก็มายามมื้อนี่ อ้อน ออกมาลูกออกมา ออกไปนอกว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังบ่เรื่องเปิ้งปัง เพิ่นอยากเห็นมาลึบไป ญาแตนเมียแล้วค่ะ สวัสดีแม่แตนและหลานน้อยสวัสดีค่ะ เลิกงานแล้วเหรอคะได้ดูพอดีขอบคุณค่ะ สวัสดีแฟนคลับแม่แตนค่ะ ขอดาว <laughs> ขอดาว ขอดาวให้แม่แตนนะจ๊ะ คนหน่อยว่า วันนี้ ก็สิได้ไล่ตอนนี้เพราะว่าเด็กน้อยนอนนะคะ เดี๋ยวยายใส่ให้เบิ้งนะคะ นี่ คนหน่อยค่อยนอนนี่ หัวตะนอนค่ะ นี่เปิดแอร์ให้นอนอย่างดีพี่น้อง นอนในห้องยาย นอนห้อนนอนอีหลาเพชรเด้นี่ ฟังเสียงหลานเด้อ คนนี้นอนอีกห้องหนึ่ง คนนี้นอนในห้อง ห้องรับแขกค่ะห้องนี้ <laughs> คุณพานอนไป คุณเจ้าเบิ้ง อันนี้น้องพลอยเมื่อกี้น้องเพชรนะคะ นอนคนละห้องค่ะ อีกห้องหนึ่งก็มีแอร์อีกห้องหนึ่งอยู่นะคะเด็กนอนสบายมากค่ะ เด็กนอนแล้วเราจะพาไปดูยายหนูนะคะ ว่ายายหนูทำอะไร ง่ายค่ะ ห้องง่ายนี่เปิด22ห้อง2ห้องนี่เปิด23นะคะ ห้องง่าย จ้ะ สวัสดีค่ะยายเต เมเซียวพี่น้องมาให้คุณยายมานวดให้ก่อน เพิ่นมานวดให้แล้วก็ สินวดให้ยายแตนต่อค่ะพี่น้องเรื่องเป็นน้ำไหลสดดูบุ <laughs> เอ็นนี่เจ็บมือนี่ข้างนี่ มันเงือกบ่ได้นั่นต้องไปส่งนะคะนี่หมอนี่นะคะนะคะหมอนวดนี่ค่ะเพราะว่าขับรถบ่เป็น ใกล้สิเกษียณแล้วเดือนไหนก่อน
เดือนนี้ละน้อง
เดือนนี้เกษียณเดือนนี้ขี่รถท่านได้เปลี่ยนอยู่พี่น้อง
พอบ่ให้เกษียณ ต่อ
ดี
ต่อ
นั่น
แต่ว่าคนนี้ใช้เพียงว่าเพิ่นเว้าเจ้าต่อน้อยบัดข่อยเพิ่นก็เว้าต่อมา
ดี
เราบ่อยากออกเกษียณ
โอ้ บอก เออมันธรรมดาละเนาะ
เราบ่อยากออก
เออ
เราออกจังซี่
นวดต่อได้อค่ะได้สิออกไปเบื้องข้างนอกว่าเสียงหยังบ่เรื่องเป้งปังอยู่ข้างนอกคุณค่ะเพราะว่า โอเครูปประคบมาเดี๋ยวหนึ่งเนาะ โอ้ตามีกระทายจังสิสอกหาใส่ให้ยายบีหาให้ก่อนเราเป็นคนเก็บ อันของทุกอย่างอยู่ใส่กระซังมียายบีเป็นคนเก็บค่ะซ้ำสูงหรือว่าขอนแก่น เราเป็นคนเก็บของให้ซุมื้อนี้ รถหกล้อ ลูกเขย รุ่นแรก แม่แตน พอเลยแล้วเสียวเขามาล้างบ้านตัวนี้ คุณยายไปใส่ล่ะ <laughs> มึงยัง
เมื่อไง
<laughs> ฮะ
จากโปรโมท
เออ ก็พอฝนมื้อนี่จ้างเหมือนได้แม่บ่ได้เอาเพิ่นมาซอยจากคนนี่ทำมาหากินกันทุกคนเฮาก็ซอยกันแม่น จ้า บ่ว่าไผเฮ็ดหยังซุมื้อนี่มีค่าใช้จ่ายหมดเป็นการ หาอยู่หากิน เออเฮามีเฮาก็แบ่งปันกันบ่ได้ว่าจ้างดอกซอยกันต่างซอยได้หลายก็จ้างพุ่น แบบนี้ก็ได้เซาเด้นี่ 5,000เนี่ยเพิ่นว่า นี่กำลังปรับนี่เมิดค่ะลาดปูนลาดไปฮอดหน้าบันไดพุ่นเลย ลาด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 